สบายดีสวัสดีเอฟซีเนาะเสียไมมเพื่อพี่น้องเสียเอื้อยจากฝั่งไทยเนาะขอบคุณเอื้อยเพิ่์น,นมือนีฮาษิมาแกงนอก้อไม้เนาะพี่ไหมสวัสดีสวัสดีสสดพี่น้องสปนนน็นน้องใหม่เนาะว้านีกนกันได้แกงเนาะขยันแกงมือนีสป็นด้วงที่ด้วงตัวหนาสป็นตัวด้วงด้วงกินแต่น้อไม้เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวมาสป็นตัวดว้วงแมน น้อไม่เข้าไปหาเองเนาะพี่ใหม่แนนปะแมนนคอยไปหากับคพูจ้อยเนาะโอ้หถ่ายคลิปอยู่บ้าบ่ได้ถ่ายคลิปเสมอไงโอ้โหถ่ายน้อหนึ่งถ่ายตอนเอามาเออถ่ายตอนเอามาเนาะเติมเงินให้ลูปไหมเหรียจ้อยแล้วก็เติมไดอะไรเติมอะจ้อยมีมือนีมีน้องใม้แล้วกันมีจุจีเนาะจุจีพ่อดพี่น้องจุจีเอฟซีหูว่ามันอยู่ในใส มันอยู่ในอันไนนาปีใหม่อยู่ในขี่ขั้วอยู่ในขี่ขั้วนี่เด็กเขาได้มากได้เติมเนาะแมนไปคุ้นจุนะอุ้ยนุ่นนรับอกนอ้นอ้นอ้นอไม่เนาะเห็นแต่ว่าเกิดใหม่ค่ะหีนแนวพี่น้องอ้นโอ้ยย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 นยยยอยยยยยยย

ซอแดดข้ากระิีปต้เมื่ปีไหมซอยแดดกระชีต้มให้มันจืดแต่กระแกงค่อยมาเขาเบื่อไ้เรียบร้อยลืมต้นหนึ่งเขาลืมจมยี่ห้ออะไรซอยนมัยนมัยเนาะนมัยรัเจะมอนนั่งดินนะอันนี้จะนอนนั่งดินข้าไบได้านทายจะพูดกันนะพี่เนาะกระมี่เราปีนาะแา่น้อยนะแา่น้อยเดียวไปเบิ่งน้ชางบอบบี้ปีใหม่คนเดีก็เพียว

มันก็ร่างมันก็ร่างมวนสิสิไปว่างไข่เด้วันนั้นมันหอดย่ามเดือนย่ามแดดมันก็นสิเป็นตวัวเวาวน่าไปคุดโอ้โหอยากหเล่ยากอะไรดีเด้อนะพี่น้องบาบี้มาเลยเนาะมาจะเก็บฟักบาบี้มาจะเก็บผบาดอันนี้วาววาวได้บ้างก็ถินได้ก็นเนาะเอาโน่เลยดีเลย น้อน่าสบายดีลูปลาอลสบดีปาูกสบายดีปลาลูกเสียไม่นอทถงเี้ยกระไดใช่เสียไม่คขาพูดปัญหเขบคุณเหื่เป็นนะเป็นเสียใหญ่เนาะฟังฟังเสียทีความสามารเนี่ยเจ้าได้บอดองสัตนลง นพักกระทอกระทินผูวป้าพักกระทินก็ไดเนาะพักกระเยงกระหอมไม่ใหม่พักกระเยงก็ได้อมแต่ว่าพักกระเยงเกี่ยวอะไรฉันเนาะรมโอ้ยรมไปเกี่ยวอะไรก่นเร่มใภาพมันไปญบ่ได้บห่นั่ได้ใหนักน่นนดวไปเดี๋ห้สีต่ำยานั่งเนาะเดี๋ยวทำเาี่สีต่ำต่างยานั่งต่ำห้าต่ำหได้พี่มงาต ดำค่ดำแซมจิน <Portuguese> ี่นงบนจะเห็นอย่างนงวนฮูบขีเเ่ามาใส่อาวปูดงแคนขีถ่านหมดแล้วนงบนจะจะไปจะไปดินก็ไฟเด้อยดมขให้กือบแล้จูตำยานน้ก็นอนเหงนนเองเนาะบอบบี้สีโซ่ชิ้นม่เหมือแตเทอหันขีใหม่ปีใหม่รับบอดดา น้ำแกงแกงนำแกงวนี่วะ้ิกไฟสีแกงนาักไฟสีแกงกันแทเลพี่น้องแกงน้ำแกด้วยวันนี้นี่ขอสิแกงจะเป็นใจว่บียงจีนว่านีมันเสีบกับเป็นงูอันตัวว่าคเฮงเจ็บปวดจะพัง้าวา้วสิแกงมเีย แกงน <The world> ้ำแกงน้ำแกงเนาะอากินกูทั้งกว่ากูช่เนขอยต้อง่มกรดิ่งักน่หอนถ้าถือกันจะค่ไม่อจนะดกโอ้บตนันเลยสมศักดิ์ำยาหน้ากันเนาะท่านี่กูใจเกอันนี้เกกจีีใ นี่จบจุจีแล้วเหมือนแซ่บจุ๊จีเห็ดเเห็ดนันเฮ็ดนี่ครบขขอซื้เฮ็ดตัวนี้กเฮ็ดเฮ็ดยางอันนี้เห็ดเป็นผักชีวงก็เป็นผู้ิแ่ตินเฮ็ดตินแห้งมีเห็ดเพอีกหน่อยหนึ่งเนาะเห็ดเพาะสาดอเห็ดเพาะดอเห็ดเพเห็ดเพาะเก่าพใหม่เ็ดเพปีนล้วหเพใหม่ก่อนเห็ดเพาะใหม่เห็าะใหมนทุกคนเฮ็ดสัน่นองตหสังนน้เด้โอ้นสบายดี่อน ดีปลาก่อนปลาก่อนดีก่อนปลาก่อนดีปลาก่อนดีบังดีบังขั้นอยากเด่นค่าดีดีก่อนดีก่อนดีดีจะปากมือดนะบาดเหตุจะน้อยอาบน้ำน้องคนเนาะจะน้อยน้องแอชจะอาบน้ำให้ตอนนี้ครับป้าชิมาแกงเนาะพ่อพี่หน่องมันจืดน้ำใหม่ำใหม่จืดเลยเนาะน้ำใหม่ห้าต่งพอไฟมันแห้งเดีพ่อพี่น้อง แกมก็เป็นน้องม่นั่งดินนบบิีมันก็จิด้วยอันนี้นนำเนีน้างเนนัง้างที่ข้าวตํมแดดข้างกสีทองหนำใส่สีขันหนำเนี่หนังเหม่นเดิมมื้หนัแล้กหักเลยมือว่านี่ปีใหม่ต้องเปลี่ยนเป็นเกมนี่บอบบี้นี่ก้อยก้อยตามนนังกรเด็นที่ไหนตามมารเด็นก คำกว่าปันนป้นเอาอยู่ว่าบีตังปั่นเอายังบดละเอียยังบดลเขียวใ่ไนี่เนาะเนี่ยเพราะว่าปั่นเอาเพราะนั่นมันยังเป็นใบอยู่เพราะว่าเนี่ยปั้นเขามันบดละเอียดตั้ใบไว้แห้งเนี่ยคยถึมๆอร่อยจิ้มโคกมีวอลโคกแตกงานจะ้ะนี่แต่ว่าคือทายคีบบางปีนี่ยได้วอลมาสั่นจำใจกินน้ำบัควีนเลยเคี้ยวเป็นเคีย้ยวนาะหนังยนันดังฮ้องว่าขอเบอร์เชฟได้ไหม ใส่ก่อนะกุเกียเปเียคุณก่านมันสีสบตรงอันไหนเด้อคสิบอกยานะไม่พอมันเป็นยายาปวดอะไรน้องมบถ้าบ่มีหน่มไม่ถ้าบ่มียานักหนึ่งบอแสบนะคุณเขาเคยแกงใส่ใบแนวอื่นเนี่เนาะ ใบบมักอื้อใบหมักถั่ออวแต่ว่าใบหยางที่มันเขียวๆนะครับทุเท่มนันกับบอสแบคือใบาอยานางตัวาสีแกงมาใหม่ตรงใบายานางเดียวทีสีแบสำหรับบานเขาเนาะยาเป็นยาดิเขจะก็อเด่นยานาองม่ืมดนะคนยอบบิบดว่าเอ็ิคันเาใส่ขบืองก่อนเนี่ยต้องตนเรือยพระวังจังสิจิ น้ำน้อยพด่าจะวะเอใส่อีกืมเขียวน้อันนน้พุน้มันพุนสเป็นเขียวเดี๋ยวก็ส่ขอนี่ใส่ยีเยน้ำสอีกกันเนาะน้เกบคันไหมอีกรอบนึงเรือหอบบบีคันน้ำน้ำตส่กระทะมอพดเลยจะมีกับพดจได้พเพดเลเนาะพพี่น้องมาใส่ไาไ

nào, bộ phim Wow, nè cái này nó ngon quá Wow, củ chữ chữ Nước sạc nó sụn quá đại đấy bọn xịt sạch quá đại bọn sạc xong cột kèm đứa Ủa? À, đẹp lọi Trái tôm nó để mến nó có thể tìm thấy cái nó yêu bao nhiêu năm mùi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 mặc mùi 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 โอ้น้องอ้นได้สุดจากเอื้อไอ้สุดไม่จากเอื้อฟังไทยขอบคุณพนันเนาะขอบคุณนะขอบคุณนะขอบคุณเด้อดีนี่คือมึงง่ามแท้ดีโอ้ยคิวกะยังแดงๆอยู่พอดีเนาะพอดีเป๊ะแต่เพิ่นเป็นเครื่องเป็นอันนี้เนาะพอดีเป๊ะเป๊ะน้องสายปั่นก็พอดีน้องอ้นก็พอดีสบายดีเนาะดีชิ่นอ้นได้ได้จังหน่อยกับได้นอ้นได้น้องอ้นนี่ ไปกินนกนกแกงหม่เนาะนอยูวัดเดช่าเมย์มากด้วยเมยยังไปขายของก็ไเมยเห็นอืมก็ได้เมย์เห็นชุดมัมักบวแต่ว่ายท่านหาใส่หักน้นนั่นอเดะว่าปลาแดดหอมปลาแดกเอเบร์พนใส่เป็นงวดเด้ออใส่เป็นงวเด้อเด้องจงเหมือนี่คิปนเย็นเดมีอะไรบีอะ ไปเวดสองสองสอนสนี่สองสอนสะเขาเริดมสองสอนสมนสองสอนสะก็เ so สียดายถึงแก่ขึ so ้นเปิด so หันขึ so ้นใส่แกงห้องน้าขึานแกงเองแค่เนี่ยเอาแต่ก็ใ no. ส no. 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 ่น้นตาลบวงนึ่กเสดแมนบวมไปนี yeah. ่เออมันเต้าแมวอมาพีบลุกออนไปลุกไปแมวพีบนอกวันนี้แมวพี ว้าซุ้ยมกินบ้างโอโหใส่ยังใส่พักบอบิพักบอ๊ะเออใส่แต้มแบบหกล้อยหหนมันนันซุ้ใส่หมกล้อยก่อน กันจะอะไระหมากดอใมากบวพี่เออหัากเวิร์ม่จะหมากดอเนาะพี่โอ้ปดีเต็มมอดฟ้าใบเดบอเ้วมอสติถิดฟ้าใบฟิดฟ้าใบบนี้เนาะอ่าหมากอันนี้ข้าเปลือยหมากดอข้าเปลือยแล้วก็ใส่ผักกันแงะไรกผักหมากบวหมักบวบเนาะเนื้อน่าฟิดฟ้าใบบบิ กินแต่แกงนมัแต่กะว่าโบเบื่อน้อพ่อพี่น้องไม่กน้เติมีกห้ากะปรุงยังเดืดร่อเลยนะพ่อพี่น้องป้าหมอปดเาจะเอาเานกับกรอใส่แล้วากรเอาหนอบักออแล้วก็เขาตีกับเนื้อเนาะลงไปปา หอมอดีถ e right. ้าม okay ีกระปูค um, okay. so um, hmm. ือยามหน้าหอมกระปูน่าเออเนาะพี่กินะปูหเ่งน้เดี๋ยวแล้วเพิ่งคุยนนี่จะีปงป้กแย่งได้สใสของกันบ้างใส่ของกันเ้ยผัดกนปลาให้ผักนะทุกคนที่เออเบียได้ไหมแป๊นเดียวกากซุปไปผัดเอเหนีะ ยวชิเรียมผักข่าเนาะกเทียมยากข่าวนอะ่บเหือนเจ๊ดิเนาะของเลยของเลยตั้เลยอ่ะีคอิกออนาอ๋อมยลวกอมมากมาเด้อเอฟซีคุณได้เพีย่แกงน้ำมักัมาเทียวมาเทียวบานพวเาเนาะ เกแยวมานอนอยู่ที่กระไดเพราะว่ายินดีตอนรับยูนัยเอฟซีฟงไงมาได้เนาะยินดีตอนรับเอฟซีทุกคนเนาะยินดีตอนรับขอรับสมัคร์ทเอฟซีทีดุยแกงลงมาแล้วก็ดุยเนาะแล้วก็โบลุยกันเลยโบลุยกับได้ขอแค่กินอาหารบรรบาดเฮาเนาะมากินอาหารบรรบาดเฮาได้เพราะว่าแถวบ้านเฮาชิมีแต่อาหารบ้านๆนี่แหละพวกเนาะจิ๊บจิ๊บไปเนาะทำอะไร เรคอยกินอาหารแบบในเมื่อว่าหากินซ<า>ื้อก,กินตามธรรมศา,ศาสตร์มีผ<ม>ักกะทิน,นครับรับสมาชิกสี่คนที่เพิถนสายรู้อยู่เนาะไม่กินอะไหมคนที่มาก,กินแกนองอะไหมเนี่ยเอาผู้ได้แบบว่ามักอดีเห็นมากโบอืดเนาะทำไหมชาม,ามสิ่กินอยู่ไหนเขาแ่ ไปแจะ็้วไปกินข้าถอดไข่งายมากพี่นออมมี่ไม่มีถอดไขน่นะถอดไข่แกงน่ <c oughs> นายแต่ถอดไข่เป็นแผ่นจักเป็นอะไรเห็ดกรินจไดถอดไข่ไม่เป็นแผ่นใช่เพราะว่าไข่ถอดไข่ง่ <c oughs> ายสุดเลเนี่ยง่ายมาสั่งมาอานแต่ <c oughs> <c oughs> ถอดไข่งาจะคือว่าเป็นแผ่นเลยบอส้องมนหน่อยแล้วก็ นั่นมมี่จองแบบจองเบนๆน,นะจองแบนแสดงว่าอ่อยบอมากค้นงานนี่อยเลิศเขาอบอมากก่งทอดไข่งแล้วขาสอดไขนน่ระออขขเทศจะสิดนันวว่นงงอจิจับจเ,เลยะะจมเลยป้าเห็นหรอบะบี่แกงเหรอต่อปปเกชื่เ่นเชอาให้แห มุาขาวเนาะมาจอนไปใส่ดิโอ้ยอไข่เห้จไว้อนจะบอกว่ากินเก่งเนาะมาพี่กาจุดิรักกินก่อนไปกินน้ำหลังามาจอนกินเขามาด้พี่น้องีม่บปยู่เนาะบเพื่อนบุญคนนนี่เม่์ปเพื่อนบุญรากดูสิปอน้องเงนน้องเงน ไปไปใช้เสือ,ไปไปสอ,อกินขขาวน้ำกันน่ารัดีขุณซื้อวาบ้านหนึ่งว่ะานจองมาให้ให้มาเอาไปนี่ซึ่งวัตถุน่เนี่วานสดบวมากเอาหานีอเอาไปเะเขาเบื่อหน่อยหมูดีดี พอยังว่าท่านได้ชิมสช่ฮะบึงเราเห็นว่าท่านชิมพ่อขับเซ็ตมากเลยป๊บัแบบอยู่ขาโอยนเ้ยพอวอบีน้องคนสุท้จะนับพัฒาไป่อไปดื้นับพันาไปชิหายจะิพัฒน์มีพันนมาดูถ่ายปูเขาอย่างไรหน่อยดิได้ น้อ้องน้อนนะกินไปน้อบดูบ่นี้บ่อยู่บ้านากว่าปีอืมาอันนี้ีมาได้ทาเนะพี่น้องแม่นไปไปเห็นงานตั้งแต่ไปเห็นงานตั้งแต่ซกว่าปีไปกับแม่บบนเนาะแม่บบบ่ได้มานี่อุค่ะออแมนอรกินบ่บงอยู่รอ่บ่มี คือเดวราเสียวนะหสนเสพ่นแบบนสียซงอนละแบบเนาะเออเดี๋ยวน้องสีขอตัวไปกินเขากันนอกเพื่อนพ่สำหรับคลิปนี้กัจบเพียงสำนีแล้วกันจบเแม่นกัขอบคุณขอบใจ FC เนาะที่ขอวมาติดตามภาคส่งเดี๋ยวขอตัวไปกินเขากันเด้พ่อเพื่อนะ